สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจนะครับมื้อนี้เรากำลังเดินทางนะครับ ออกจากบ้านหิ้วสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิออกไปหานางปายนะครับ อืม นะครับพี่น้องโอเค มันก็ค่ำแล้วล่ะโอ๊ะย้อนแสงนะครับ มันค่ำแล้ว ห้าหกโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวสิฟ้าวไปนะครับพี่น้องโอเค เดี๋ยวฮอดแล้วจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีเด้อพี่น้อง ไปกันเลย สวัสดีครับพี่น้อง เออสวัสดีไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ฮอดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงงานแล้ว นี่ไง
โอ้ยก่อน โอ้ยเจ็บ
แนะนำตัวชื่อ น้องปาย
สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฝนค่ะ
ในซื้อในวงการชื่อ
ฝนทิพย์รุ่งฟ้าเรคคอร์ดค่ะ
ฝนทิพย์รุ่งฟ้าเรคคอร์ด นี่ละพี่น้องปายนี่ละที่สิพามาหา <laughs> นะครับ ไปเข้างานกัน เราน่าจะมีคนมาถ่ายให้เนาะแต่กูบ่ได้
วัน วันนี้เรา
แล้ว
วันนี้เราจะมา survey กันนะครับ
<laughs>
เราจะมาจวดจ้าพี่น้องจ้า
ครับ หนึ่งคันครับ ถือให้นะ
จ้าลูกครับ
มื่นเท่า ไป อยู่ถึงกี่โมง
พรุ่งนี้เช้าจ้ะต่อแจ้ง
ได้เหรอ
ได้
กูเนี่ยอยู่ได้เหรอ
โอ้ยกูเจ็บแห้งมันตอดกู
แล้วทีนี้ยังไงนี่
ต้องให้
อุ้ยบัตรร้อยเดียว สองคนครับ บัตรละหนึ่งร้อยบาท เอาจกให้เนี่ย <laughs> จกดีๆ เออ หนึ่งร้อย สอดแจ้งอีหลีติ
กูหมดไปแล้วบ่ร้อยหนึ่งกูยังไม่ทันหา
เออ สอดแจ้งบ่
แต่ว่ามือแต่ว่ามื้ออื่นเสาร์กูมีงานเฮ็ด
กูก็มีงาน
ถ้าเข้าออกบ่อยปั๊มตาไว้เลยครับ ไม่ได้เสียตังค์ปั๊มเนี่ยปั๊มตาไว้เลยเออไม่ไม่ต้องเสียตังค์มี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 อะไรไหมเนี่ย
ห้องพี่ว่า
มีมีอะไรบ้าง
<laughs>
แม่ก็กลัวมีของ
เออ เคยเป็นแต่ผู้แสดงไม่เคยเป็นผู้ชมมาก่อน
ฉันก็เคยเป็นแต่ผู้แสดงบ่เคยเป็นผู้ทรงคือกัน
เออ ถึก ถึกถึกไอ้ไฟแล้วมันแจ้งเว้ย
แม่นบ่
ตอนแรกนึกว่าเขาล้อมสังกะสี
เขามาล้อมเขามาล้อม เข้าใจแล้ว
มึง มึง กูมีอะไรจะบอก เมื่อกี้ใช่เลย
เออ ใช่ไหมล่ะ
ใช่เลย ทำไม ที่นี่เขาสิเริ่มแสดง
สุกสุกดิ
ฮะ
อย่าสุกอย่าสุก
<laughs> อีสวา นี่ไง เอ๊ะหรือว่ากูสิไปหาหมู่ข้างหลังดีวะ
หืม
ข้างไม่ไปดีกว่า
ไปโลดเรียกเขาไปเบิ่งน้ำ อ่ะ
เมืองกูชอบเขา
เออเอามา
ไม่แต่กูมีแฟนแล้ว
แปดเดือนสิบ
ใช่เหรอ
แบนละเจ็ด เบิร์ดเอาเอาบอมา
เอ้ยไม่ใช่ กูว่าคนนั้นเป็นแดน
แม่นบอก
เออ
บอมาบอก ตอนนี้
เดี๋ยวก่อนอื่นเด้อสิ่งที่กูสงสัยที่สุดงานนี้งานอะไร <laughs> งานอะไร แล้วมาได้จังได
มันเป็นความผิดพลาด เฮาเฮาคิดว่าเฮามีงานข้างนอกว่าเฮาสิไปฮ้องเพลงไอ้ลำแคนลำเต้าแม่นบ่ค่ะแต่ว่าสื่อสารกับหมู่ผิด
เออ
ว่าอ๋อหมอแคนหมอเต้าบ่อยู่เพิ่นไปเฮ็ดงานออกมาจากบ้านแล้วก็บ่รู้ว่าสิไปไสก็เลยว่ามาโจ้จ้ามาฟังหมอลำกันนะ
สัวเนาะเฮาสองคนเนาะ
กลัวอีหลีบ่ปรึกษากันนะออกมาจากบ้านเฮามาใส่
เออแบบ ตอนแรกตอนแรกสะกิดเอ้ยนั่นไงเขากำลังนั่นไงเขากำลังจะมาซ้อมกันเนี่ยเขาซ้อมหน้างานเนี่ยเสียเลยตอนกูไปนะ
อืม
เออ
ไปจับมือแดนเซอร์ปะจับจับจับหำแดนเซอร์ปะ
บ้า มา เฮ้ยเคโลโล น้องกบเขียว เอ้ยไม่ใช่นี่
โอ้ยมันก็
รู้งี้กูน่าจะเอาอุปกรณ์กูมาด้วยมันกันสั่น
เอาเท่าไหร่หลายเนี่ย เอาไอ้ตาไอ้หยังมานำ เอาไอ้ หรือว่าเฮาสิเป็น ไป รออยู่ข้างสไลเดอร์ไปรออยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะอะเด้งดึง
ไปไหน แล้วมึงจะไปทำไมข้างสไลเดอร์
โอ้ยมึงกูอยากไปเรียนสไลเดอร์
มึงหรือว่ากูสิมาอยู่วงนี้ดีวะ
มันก็บ่ได้ใหญ่มันก็บ่ได้น้อยเดะล่ะน้อยอยู่น้อย
ไม่ไม่มันไม่
บ่บ่
พอๆกัน
บ่
เออแต่ว่า กูยังหาหม่องลงบ่ได้ <laughs> ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้หรอก มีตั้งเป้าไว้แล้ว
อืม
แต่กูยังหลายใจอยู่
วัดมื้อนี้มันอยู่นี่วัดหยัง
วัดเหล่าอ้อย กูก็ยังงงว่ากูพามึงมาได้จั่งใดแล้วมึงพากูมาได้ไง
มาวัดเหรอจ้าแล้วเพื่อนสาว
เออ
เออโทรศัพท์กูบ่ดี
ไม่ใคร
<laughs> มันได้คุม
อ๋อเหรอ
บ๊ายบาย
<laughs>
เฮ้ยเลิศอยู่นะมึง ถ้าปีนสังกะสีไปหาเขาไปล่ะ
<laughs> หาเห็ด จะเข้าไปก็เข้าไปไม่ยากหรอก เขาเทสเสีย
เสียงย้อนใส่มา โอ้ยมึงก็โดนนั่นตอด
ไปสุดซอยเหล่านี้ไปมองไหม ไปพุ่นทั้งพุ่น
มา
มึงแต่ว่า
ไม่ได้แต่งหน้ามาพร้อมด้วยเพื่อนหนักกูได้บ่
ฮะ เออทันหน้ามึงพร้อมมาก
นั่นบ่
เออ พร้อมหยือ
เอา
แต่กูยังไม่ทันได้กินข้าวว่างแต่เช้าเลยนะมึง
มึงจะกินนี่อย่างบ่
นั่นแหละ กูยังคิดอยู่ว่าจะกินอะไร
อันนั้นน่ะมันพอดีเลย
อะไร
เลี้ยงพอดีสามสามสามเซนเลยอ่ะพอดี
อะไร
นะ
จิ๊กโก๋ทอด
โมเมนปลาเส้นจัมโบ้พอดีปะ
เส้นละสามสิบห้า สามเส้นร้อย มึงสิกินไหมเหอะ
ก็หมายถึงขนาด
<laughs> สัว แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าไอ้เต้าเสื้อขาวยังติดตากูอยู่เลยนะ
เขาเป็นแดนเซอร์เซอร์กู
กูว่ากูคงต้องมาตามหารักแท้
หรือว่าสักบ้าแสดง
<laughs> ฮะ ใส่
เอ๊ะ
ไม่ กูเห็นแล้ว ถ้าเราไม่เคลียร์เราอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเนี่ย
สั่งเรียบร้อยจ้า
<laughs> โอเคนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ลงไว้ซ้ำนี่ขออนุญาตไปหาของกินแล้วเริ่มแสบท้องแล้วนะครับ เพราะว่ายังงงๆอยู่ว่ามาโผล่อยู่ที่ไหนจังใดนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย